สวัสดีครับผมพ่อยๆวันนี้ผมซื้อจอ LG 27UP650K-W มาสีขาว ก็จอ21 นิ้ว 27 นิ้ว 4K ของ LG นั่นแหละ ข้อดีก็คือหมุนได้ เดี๋ยวหมุนโชว์ก่อนเลย
หมุนก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อุ๊ยเลื่อนแรงก็หมุน หมุนได้ด้วยติด ติดไปหมดเลยติดติดติด ติด หมุนหมุนหมุน หมุนได้แล้วก็ตั้งจอ display คลิกไงวะคลิกไงคลิกไงคลิก ไงวะไอ้ซ้ายซ้ายลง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 ตอนแนวตั้งอยู่ไหนเนี่ย landscape เป็น portrait โอเคแล้วก็เปลี่ยนอย่างนี้ อย่างนี้ก็เป็นแนวตั้ง เนาะ ประมาณนี้ จอแนวตั้ง เอาล่ะก็เปลี่ยนกลับ ไว้อ่านหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ หมุนกลับ แมป แล้วก็เลื่อนลง โอเค ประมาณนี้ โอเคตรง เอียงเปล่าเอียงหน่อยนึง ติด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  ตรงอย่างตรงแล้วมั้ง ก็ประมาณนี้แหละก็มา test จอกันดีกว่า test จอ test จอ test จอ <coughs> เว็บ test จอกัน เว็บ test จอ ไม่ save เอาไว้เว็บ test จอ เจอแล้วเว็บ test จอ ชึบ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  โอเค start test โอเคขาว แสงรั่วหรือเปล่า ปิดไฟดูสิ แสงรั่วซ้ายล่างขวาล่างขวาบน โอเคแสงรั่ว บางคนเขาก็เคลมนะแต่ผมไม่เคลมมัน เคลมมันก็ใช่ว่าจะไม่รั่ว ปกติก็ไม่เคลมอยู่แล้วแสงรั่วแค่นี้ไม่มีปัญหาอะไรมาก มันก็แค่ไม่ดำตรงกับขอบจอเฉย แต่ปกติก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมาก ประมาณนี้แหละ ต่อไป test อะไร test จอ 4K มันจะมีปรับนี่ ก่อน นะจะมีปรับ
Since time began,
โปรแกรมปรับ
man has gazed at the stars and he has wondered,
แบ่งหน้าจอได้นะข้อดีคือแบ่งหน้าจอง่ายเลือก custom เราเป็น cinema
am I alone?
Cinema อันนี้เป็นแบบคนตาบอดสี
So much talk of AI and big tech today.
อันนี้ DCI P3 ไม่ค่อยแน่ใจว่าคืออะไร
Virtual worlds, what are they going to look like? When will we get there?
เป็นอ่อนนี้แบบ FPS น่าจะเป็นแบบ โหมดเกม
Well, folks, we're not going.
อันนี้ HDR Effect มันบอกว่ามันจะปรับสีให้มันสวยงามขึ้นสำหรับภาพเก่าๆนี่โหมด
They are coming here. I would like you to meet
Read อ่านหนังสือ
Ares, the ultimate soldier.
มันจะปรับแสงสีฟ้าลง
He's biblically strong,
อันนี้โหมด RTS น่าจะเป็นโหมดเกม
lightning fast,
RTS นั่นแหละ Real Time Strategy โอเคครบโหมดทุกโหมด
supremely intelligent. And if he is struck down on the battlefield,
เราไปอยู่ที่ต้อมแล้วกัน
I will simply make you another.
ไม่ต้อง Cinema เราก็ไปดูแบ่งหน้าจอ ก็แบ่ง
You think
แล้วเนี่ย
you're in control.
เราโยนแล้วก็แบ่ง
You're not.
แบ่งอะไรอะลูก คุณเป็นยั่ง แบ่งหน้าจอไหนแบ่งเห็นแบ่งเลย ต้องกดแบ่งเหรอ
What are you?
I'm looking for something.
Use shortcut key ไม่ต้อง use ก็ได้ต้องใช้ shortcut key ด้วยนะ
Something I do not understand.
มันไม่โยนเข้าจอให้เองเว้ย
Hang on!
ไม่โยนเข้าจอให้เอง
A malfunctioning program who wants to live.
ใช้ไม่เป็นใช้ไม่คล่องเท่าไหร่
Why is that?
ดีไหมเนี่ย ต้องกดแบ่งอย่างนี้เหรอ
It's just a feeling.
แล้วอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้อันนี้ โอเคก็ประมาณนี้แหละอันนี้กันนะ 4K เรามีให้ลองอยู่ อวตารและอื่นๆ โอเค This is Tutor นี่4แล้ว ก็จอที่เห็นก็ประมาณนี้แหละ ไม่กระพริบนะนี่ถ่ายวิดีโอไม่กระพริบมันมีระบบอะไรวะ ไม่มีระบบ การกระพริบอยู่ ประมาณนี้แหละโอเคมาแล้วเราไปก็ลองเทส จอ 4K ก็ test ภาพก็เป็นนี้แหละหมุนได้ไม่มีอะไรมากรีวิวก็แค่นี้สีสันก็เท่าที่เห็นนั่นแหละ ก็ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำมันไม่ได้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้ดีปานกลางมันดีแค่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำ HDR 400 หรือ 200 นี่แหละ หรือ 10 มันก็ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำ ไม่มีอะไรมากหมดแล้วรีวิวมีอะไรแล้วมันก็ 4K 4K ปัญหาคือผมใช้ 3070เนี่ยจะไหวไหมคำตอบก็คือ ก็พอได้ อย่าง Cyberpunk ผมลองแล้วได้40 45 เฟรม ในตั้ง default นะ default มันตั้งlow ray tracing low เราไปลองดูกัน อันนี้ผมก็จะอัดวิดีโอ2จอด้วย ลองดูกัน Setting เป็นแบบ กราฟิก วิดีโอเป็นแบบนี้ก่อน 4K ก่อนนะ 4K แล้วกราฟิกเราตั้งเป็น default confirm ray tracing low default โอเค นั่นแหละ แล้วก็ ลองเล่นเลย โหลด save ปี 2004 มา ที่ลองเล่นไปแล้วตะกี้ 2025 คือที่ลองเล่นไป ที่ save เก่า 2004 เก่ากว่านี้ก็ 2003 อ่ะมีอยู่ เล่นครั้งแรกก็ประมาณ day one เล่นจบแล้วก็ไม่ได้คีย์ตอนเรบิก้า แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย มาลอง test ดู ได้ 48 frame rate ตอนนี้ 50 ได้แค่นี้แหละ Ray Tracing Low ถ้าอยากได้เยอะๆต้องปิด Ray Tracing ลองดูซิมันจะกระตุกไหม ได้อยู่นะ Frame rate 41 frame rate นะยิงกันเหลือ40ตะกี้เดินมาได้เฉย50นี่เหลือ40แล้วจะว่าได้ก็ได้จะว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ นี่ก็สั่งให้ยอมจำนนนะ แป๊บ เอ้าระเบิด ยิงสวนกันไม่ไหวไว้ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่36เฟรมต่ำสุดแล้ว ไม่น่า36เฟรม36เฟรม41เฟรม เฟรม42 44ตะกี้ที่เห็นประมาณ36 35น่าจะได้อยู่3070 RTX 3070 พอเล่นได้ ต้องปรับต่ำกว่านี้ถึงจะได้อันนี้ปรับเป็น นี่แหละ Ray Tracing Low ต้องปิด Ray Tracing อะไรพวกนี้ถึงจะดี แต่ให้มันวิ่งสัก50 60 40ก็พอได้ วิ่ง40 35ต่ำกว่า30นี่ถือว่าไม่ได้แล้วไม่ได้สุดๆเลยต่ำกว่า45ก็ไม่ค่อยท่าเท่าไหร่แต่ก็ยังพอลื่นอยู่นะ40 41 42สำหรับผมนะผมไม่ใช่สาย FPS ไง ขนาดปืนยังต้องเป็นแบบ ออโต้อะไรยิงแบบไม่ต้องเล็ง กระสุนเลี้ยวได้ โอเคก็ประมาณนี้แหละจบแล้วล่ะ test ก็พอเล่นได้กับ 4K เกมทั่วไปที่ผมเล่นก็ได้หมดแหละ ยกเว้นไอ้ Borderlands 4นี่น่าจะไม่ไหว แต่ที่ผมเล่นก็จะมีเนี่ยอะไรเนี่ยGTA 5 Power Gundam ได้ Gundam Grounded ภาคแรกStory of Season ผ่าภาค Pioneer ก็ได้เกมนี้ยิ่งได้อะไรดิผมเล่นประจำนี่ ทำไมจะไม่ได้ 4K นี่มันจะไม่ได้ผมเล่นเกมพวกนี้
3DO.
นี่ เงี้ยผมก็เล่นประมาณเนี้ยทำไมจะเล่นไม่ได้ แค่นั้นแหละ เกมที่เล่น ก็ไม่ค่อยมีอะไรเกมที่เล่นก็ประมาณนี้แหละนี่เกมหมากรุก นานๆเล่นทีหมากรุก โดกระปองเงี้ยเล่นได้เกมทั่วไปได้ดูหนังได้ถามว่าโอเคไหมได้ แล้ว โปรแกรมพวกวาดรูปอีกได้วาดรูปก็ได้ Mapping น่าจะได้อยู่นะ Mapping ตั้ง Mapping ยังไง อ๋อ Mapping ผมตั้งเป็นแบบน่าจะเป็นแบบจอ 4K ทั้งจอ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยหดลงมา ส่วนไอ้จออะไรนะจอ Full HD มีแค่นี้เอง จอ Full HD ไหมเหลือแค่นี้ Full HD มันเล็กมากเลยนะ แต่สเกลจริงๆมันไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะ มันใหญ่กว่านี้อยู่ โอเค โอเค ก็มีอะไรอ่ะ ดูสิ อ่ะเขาโฆษณาไว้ Ultra Thin Display รายละเอียด 4K อ่ะ เช็คแล้ว สีสันสดใส HDR 95 เนี่ยเอาไว้ทำงานกราฟิกได้ ดีไซน์ไร้ขอบ3ด้าน ปกติHDR ที่สะอาดและสว่างเนี่ย มันก็มีเนี่ย HDR 400 เนี่ย อันนี้คือขั้นต่ำไม่มีอะไรเลยนะ มันกำหนดแค่ความสว่างต้องเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้แล้ว นี่ไงเอฟเฟกต์ HDR ไปยังเนื้อหา มันจะบอกว่าสีสวยขึ้นแบบมีดอกจันด้วยนะIPS 95 ก็สีสวยปกติ พอวาดรูปได้ขั้นต่ำ ฮะ อะไรประสบการณ์ 4K HDR ประมาณนั้นเล่นเกม มันบอกว่า black นะ แต่สีรั่ว อะไรเนี่ย ภาพจำลองตอบสนองอย่างรวดเร็ว มันก็ไม่เร็วหรอก 5 millisecond เนี่ย มันไม่เร็วไม่เร็ว ปกติ 60 เฟรมก็ปกติคำว่ารวดเร็วคงไม่ใช่ ตัวกันโคลงสีดำนี่คืออะไร อ่ะคือแยกแยะสีดำง่ายเหรอสันสดสวย ตอบหน้าจอได้อย่างรวดเร็ว ไม่ค่อยรวดเร็วหรือเปล่า มาเนี่ยตั้งได้ไม่มีอะไรคุณสักเด่นก็ 4K 16 คูณต่อ 9 สีเท่านี้ refresh rate 5 millisecond ก็เท่านี้ มัน faster มันก็ไม่ fast ปกติ ถ้า fast มันต้องเท่าไหร่ 10 หรือต้องประมาณ 1 millisecond 2 millisecond 1 millisecond เนี่ย 1 หรือ 2 ถือว่า fast รีวิว 1 ดาวก็มีไว้ ประมาณนั้นจบแล้วล่ะ มาลองรีวิวว่ามีอะไรมาก หมุนโชว์แล้ว เช็คจอแล้ว กลายเป็นว่าสีดำไม่ดำสีรั่วมา3มุม4มุม3มุม2มุมกว่าๆนะแค่นั้นแหละ รีวิว test เกมแล้วก็พอไหวอ่ะ30 run 3070ไหว กับ Cyberpunk ก็โอเคละ ที่เหลือก็เกมทั่วไปที่เล่นก็โอเคแล้วล่ะ ไม่มีอะไร โอเค จบแค่นี้แหละ คลิปสวัสดีครับ